สวัสดีครับทุกคนครับผมอาจารย์อดัมนะครับวันนี้อยู่กับ uh, ลูกสาวของเพื่อนสนิทของอดัมจากอเมริกานะครับเพิ่งมาเที่ยวที่ประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตนะครับอยากจะมันถามนะครับว่าคิดยังไงกับประเทศไทยนะครับ so what's your name maden maden yes <Yeah>. where are you from california california okay what part of california laguna beach laguna beach is this your first time in thailand Yes. What you What think t do of โอ้นี่นะครับปากหวานนะครับเขาบอกว่าเขาชอบอาหารไทยนะครับชอบที่มันเผ็ดนะครับชอบโรงแรมที่นี่นะครับแล้วก็ชอบ shrimp right shrimp ปุ้งด้วยนะครับ so where are you now um, you remember what ah c h หม่นะฮะ yes in chiang mai so do you have anything to tell Thai people มีอะไรจะบอกคนไทยไหมมโอเคเราบอกชเชียงใหม่ is awesome นะฮะชเชียงใหม่สุดยอดนะฮะ